สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเรา Smile Army ค่ะ และตอนนี้นะคะพวกเรากำลังเตรียมตัวเดินทางไปปฏิบัติในภารกิจมวยไทย ขออภัยค่ะ ช่วงเช้าก็จะประมาณนี้ณประจวบจังหวัดแห่ณประจับจังหวัดแห่ณ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ในช่วงแรกนะคะ เราก็จะไปทัวร์คอนเสิร์ตรักไทยหัวใจสีภาคในซีซั่นที่ 2 และพบกับพวกเรานะคะ ซึ่งไปครั้งนี้เนี่ยพบกับความสนุกสนาน ความเข้มข้นคูณ 2 เราจะพบกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 นะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็สามารถมาพบเจอกับพวกเราได้กับพวกเรา Smile Army and อิงฟ้า
ในการออกปฏิบัติงานครั้งนี้นะครับ เราจะมาสักการะ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นพระบิดาของนักปจว ขอให้บุญบารมี ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชปกปักรักษาคุ้มครอง ดลบันดาลให้พวกเรานักรบปจวทุกๆท่าน มีพลังกายใจที่ยิ่งใหญ่ในการออกปฏิบัติหน้าที่ในการออกรบครั้งนี้ ขอให้ชนะความคิดพิชิตจิตใจ นำความสำเร็จกลับสู่มาตุภูมิ และหน่วยของเราต่อไปเชิญ
โปรดติดตามตอนต่อไป